เรื่องสั้น คนทำหน้ากาก ผมทำหน้ากากขายมาตลอดชีวิต เกือบ 80 ปีที่มือของผมสัมผัสวัสดุต่างๆ เพื่อสร้างใบหน้าที่ไม่ใช่ของจริง กระดาษบางๆ พลาสติกแวววาว เปลือกไม้แข็งกระด้าง หนังสัตว์หยาบกร้าน หรือแม้กระทั่งโลหะเย็นเยียบ วัสดุทุกอย่างล้วนมีจุดประสงค์เดียวกันคือปกปิดใบหน้าที่แท้จริงของผู้สวมใส่ ร้านของผมสืบทอดกันมาในครอบครัวทำหน้ากากทั้งแบบที่เป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิม และแบบที่ลูกค้าสั่งพิเศษ ไม่ว่าพวกเขาจะต้องการเป็นใคร อยากให้หน้ากากซ่อนอะไร ผมก็ทำให้ได้ ไม่มีอะไรยากเกินฝีมือของคนทำหน้ากากอย่างผม แต่ในระยะหลังมานี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป มีการสั่งซื้อเข้ามามากขึ้น ทั้งแบบธรรมดาและแบบพิเศษ บางคนอยากเป็นคนอื่น บางคนอยากปกปิดตัวตนที่แท้จริง ที่หนักไปกว่านั้นคือลูกค้าเดินทางมาด้วยตัวเอง มาต่อแถวกันยาวเหยียดจนล้นออกไปนอกตรอกแคบๆ ที่ร้านผมตั้งอยู่ คนงานของผมทำงานหนักจนมือสั่น บางคนล้มไปทั้งยืนเพราะความเมื่อยล้า แต่ก็ยังมีคนมาสั่งหน้ากากเพิ่มขึ้นอีกไม่หยุด พวกเขาทะเลาะกันเพื่อแย่งหน้ากาก "เฮ้ เสร็จยัง ฉันรอตั้งนานแล้วนะ" เสียงชายร่างใหญ่ตะโกนใส่ลูกน้องของผมที่กำลังง่วนอยู่กับการตัดแต่งขอบหน้ากากไม้ "ขอเวลาอีกนิดครับ มันยังต้องเก็บรายละเอียดอีก" "นานเกินไปแล้วโว้ย เอามาเดี๋ยวนี้" เขากระชากหน้ากากไปจากมือคนงานทันที โดยไม่สนใจว่ามันยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี ผมถอนหายใจพลางมองไปรอบๆ ร้าน ฝูงชนยืนเบียดเสียดในพื้นที่เล็กๆ จนแทบไม่มีที่ยืน หลายคนมาพร้อมกับความต้องการเดียวกัน ก็คือหน้ากาก บางคนอยากได้ใบหน้าที่ดูเป็นมิตร บางคนต้องการหน้ากากที่ดุดัน ราวกับจะปกปิดอะไรบางอย่าง "ลุง ของฉันล่ะ?"
ลุงบอกว่าจะเสร็จวันนี้ไม่ใช่เหรอ หญิงสาวคนหนึ่งโวยวาย ใจเย็นเถอะครับ ของเธออยู่ตรงนี้ไง ผมหยิบหน้ากากกระดาษเคลือบเงายื่นให้เธอ เธอรีบคว้าไปแล้วลองทาบเข้ากับใบหน้าของตัวเอง เออ มันดูไม่เหมือนฉัน ก็ดีเหมือนกัน เธอพึมพำกับตัวเองก่อนจะรีบเดินออกไปโดยไม่พูดอะไร เฮ้ ลุง ฉันขอหน้ากากที่ทำให้ฉันดูเหมือนคนดีได้ไหม ชายหนุ่มที่ยืนรออยู่ด้านหลังเอ่ยขึ้น เขาสวมผ้าเนี้ยบแต่สายตากลับดูหลุกหลิกไม่มั่นคง <sighs> หยุดเถอะ ผมร้องตะโกนออกไป ทุกคนเงียบเสียงลงชั่วขณะ แต่แววตาของพวกเขายังซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างไว้ บางสิ่งที่หน้ากากไม่อาจปิดบังได้ ผมหันกลับไปมองกองหน้ากากที่ทำไว้บางส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์ แต่ก็เข้าใจดีว่าบรรดาหน้ากากเหล่านั้นไร้ชีวิตไร้หัวจิตหัวใจ แต่กลับเต็มไปด้วยใบหน้าที่ไม่ซ้ำกัน พวกมันดูเหมือนมีอารมณ์ มีความรู้สึก และที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ พวกมันดูเหมือนจะหัวเราะเยาะผม ผมนึกขำๆคืนๆกับตัวเอง ก่อนจะหยิบเครื่องมือของผมขึ้นมา มีดแกะสลักเล่มโปรดที่เคยสร้างใบหน้าใหม่ให้คนมากมายแล้วค่อยๆเก็บมันลงในกล่องไม้ บางทีคงถึงเวลาที่ผมต้องหยุดแล้ว เพราะสุดท้ายแล้วโลกนี้ก็เต็มไปด้วยใบหน้าที่เป็นหน้ากากเหมือนกับที่เรามองไม่เห็นอยู่แล้ว ทุกคนทำหน้ากากกันได้เองอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นต้องมีผมสร้างมันขึ้นมาอีกก็ได้